ข้อคิดหนุนใจ
เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้อย่างไร การอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นเป็นสังคม ไม่ใช่สิ่งที่มีได้ก็ดี แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมี เพื่อให้เราได้ดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระเจ้า และมีการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ให้มนุษย์มีความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์ เป็นความสัมพันธ์ที่ให้แก่กัน เพราะความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ได้รับพลังและการทรงนำจากการทรงประทับอยู่ของพระเจ้าท่ามกลางพวกเขา อาดัมและเอวาได้มีประสบการณ์ที่สมบูรณ์เช่นนี้ในสวนเอเดน แต่เมื่อพวกเขาปฏิเสธนิมิตของพระเจ้าในชีวิตของพวกเขา ทำให้มนุษย์ต้องถูกขับออกจากสวนและถูกตัดขาดจากพระเจ้า การถูกแยกออกจากพระเจ้านี้และความบาปที่มนุษย์ทุกคนมีเป็นสาเหตุให้การสร้างชุมชนที่เข้มแข็งเป็นไปอย่างยากลำบาก แต่พระเจ้าทรงตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า พระองค์ไม่ทรงมีพระประสงค์ให้มนุษย์ถูกแยกออกหรืออยู่อย่างโดดเดี่ยว ปัญญาจารย์บทที่ 4 ข้อ 8 ถึงข้อ 12 ความแตกต่างระหว่างสังคมในคริสตจักรและสังคมอื่นๆก็คือ เราถูกเรียกมาให้ใช้ชีวิตเพื่อกันและกัน ตลอดพันธสัญญาใหม่ ผู้ติดตามองค์พระเยซูคริสต์ได้รับการหนุนใจให้ดูแลซึ่งกันและกัน สมัยนั้นเมื่อคริสเตียนทำเช่นนี้ ทำให้ผู้อื่นที่ไม่ใช่คริสเตียนสนใจและดึงดูดคนเหล่านั้นเข้ามาอยู่ในครอบครัวของพระเจ้า บรรดาผู้ที่เชื่อถือนั้นก็อยู่พร้อมกันณที่แห่งเดียว และทรัพย์สิ่งของของเขาเหล่านั้น เขาเอามารวมกันเป็นของกลาง เขาจึงได้ขายที่ดินและทรัพย์สินมาแบ่งให้แก่คนทั้งปวง ตามซึ่งทุกคนต้องการ เขาได้ร่วมใจกันไปในพระวิหาร และหักขนมปังตามบ้านของเขา ร่วมรับประทานอาหารด้วยความชื่นชมยินดี และใจกว้างขวางทุกวันเรื่อยไป ทั้งได้สรรเสริญพระเจ้า และคนทั้งปวงก็ชอบใจ ฝ่ายองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดให้คนทั้งหลาย ซึ่งกำลังจะรอดมาเข้ากับพวกสาวกทุกๆวัน กิจการบทที่ 2 ข้อ 44 ถึง 7 เราสามัคคีธรรมกับคริสเตียนคนอื่นๆ เพื่อให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของเราและในชีวิตของผู้อื่น ถ้าเรากำลังจะช่วยคนคนหนึ่งที่ตกหน้าผาอันสูงชัน เราก็ควรจะผูกตัวเราไว้กับคนที่อยู่บนเขาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่จะช่วยเราและดึงเราไว้ขณะที่เราพยายามจะช่วยคนที่ตกหน้าผานั้น ดังนั้นเมื่อเราทำพันธกิจและออกไปแสวงหาผู้ที่ไม่เชื่อนอกแวดวงของเรา เราจึงจำเป็นต้องผูกพันกับผู้เชื่อคนอื่นไว้ เพื่อให้เราสามารถทำพันธกิจได้สำเร็จ และเราจะไม่หลงออกไปด้วย บางวันเราอาจจะต้องการการโอบกอดเพื่อเป็นกำลังใจให้ดำเนินชีวิตต่อไปได้ หรือบางวันเราอาจจะต้องการใครสักคนที่ช่วยผลักดันให้เรากลับไปอยู่ในเส้นทางที่เราควรจะเดิน เพื่อนที่รัก พระเจ้ารักเราอย่างที่เราเป็น จะรู้ว่าต้องทำอะไรเมื่อไหร่เพื่อช่วยเรา ในหนังสือสุภาษิตกษัตริย์ซาโลมอนเขียนไว้ว่า บาดแผลที่มิตรทำก็ด้วยเจตนาดี สุภาษิตบทที่ 17 ข้อที่ 6
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่